ทางไหน
ซ้าย
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไม่เนียนนะเราอ่ะ อันแน่มึงใครมาจากรถกู กูเอาเพื่อนกูมาแล้วไอ้สัตว์ อ่านกฎเกมเลยมึงอ่านกฎเกมด้วย
อะไรแมปนี้คุณขับรถ ไปเรื่อยๆแล้ว จะมีตัวตีอ๋อจำได้แล้ว
ไปเข้าเลยดิมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่เข้าเลยเข้าเลย ใครจะเป็นคนขับรถมาดูกัน
2,000 years later.
กดเริ่มยัง นี่กูเป็นคนขับเป็นไงล่ะ เอ๊ะบีดูกูเปิดเพลง ถ้าจำไม่ผิดตัว Q นี่น่าจะเป็นตัวซูมเว้ยแล้วก็ E นี่คือพุ่งออกไปนั่นคือออกไปนานๆแล้วบอกว่าทักทายทักทายเว้ยไปเริ่มเลย เอ้ยมึงคอยดูที่ผิดสังเกตหน่อย ดูดิคืออะไรวะ ไม่น่ามีอะไรเว้ยไป
ยังไม่มี ไอ้คิงเนี่ยเราเข้าทาง
เฮ้ยยัง
เย้
เฮ้ยวัดข้างป่าอ้อย อยากท้าทายผีอ่ะแป๊บนึง อยากท้าทายผีอ่ะ เยอะนะ มาดิ อย่าเลยท้าทายผีเลย เอาแล้วกูเปิดลำโพงทำไม มันแหลกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอหยุดแชร์พาสปอร์ตให้กับอีกเครื่องกูแป๊บนึง
มาดิวะ มึงมาดิวะแน่จริงมึงมาดิมาดิวะ
มึงเขียนว่าอะไรอ่ะ MA อะไรวะมันแปลว่าอะไรวะ
มาดิ
เฮ้ยเบรกไอ้สัตว์
เหี้ยแล้วมึงบอก
ไอ้เหี้ย ผีเล่นอะไรเหี้ยผี
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวขอดูทางก่อนแป๊บนึงต้องเช็คก่อนมันมีอะไรผิดปกติป่ะ
เขาบอกถ้าหากมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาตอนนี้ยังไม่มีเหี้ยอะไรผิดปกติเลยจะไปทิ้งไม่
อ่ะเลี้ยวซ้าย
ไปมาหนึ่งไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางไหนทางซ้ายทางขวา
ทางซ้ายทางซ้ายถ้าเรามีอะไรผิดปกติทางขวา
ไปไปไป เฮ้ยขับดีๆดิรถกระจอก
มีดีไอ้จัด
มันจะผ่านด่านไหม เฮ้ยผ่านเว้ยหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไอบีดูหลังนี้ตัวอะไรวะ
เอ้ยเราผ่านแล้วเว้ย
เฮ้ยเอาว่าเอ้ย เหี้ยเสียงชิบหายเลย
ดูป้ายด้วยเฮียดูป้ายด้วย
มีใครไหมจ๊ะฮัลโหลครับมีอะไรไหมครับ
มีใครไหมครับไปละ
ถอยก่อนถอยก่อนมันต้องมีป้ายดูก่อนดิมันบอกว่าดูป้ายด้วยใช่ไหม นี่ไง บางก็ทางไปมันเขียนว่าบางจากเหมือนเดิมเว้ย แต่ว่าเอ๊ะทำภาษาอังกฤษเปลี่ยนปะไม่เปลี่ยนหรือเปล่าวะ แน่แน่ตัวอะไรอ่ะ เลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวอะไร
ขวา
ขวาทางนี้ทางนี้เนาะ อุ้ย ผีเล่นผีเล่นผีเล่นเราผีเล่นเรา ผ่านไหม
เอ๊ะจริงสามแล้วเว้ยจริงสามแล้ว
โอ้ยเฮียนแล้วมันเริ่มเฮียนแล้ว
เออเริ่ม
เริ่มเฮียนแล้ว ดูพี่เราเป็นตัวอย่างอาจารย์ มีใครไหมครับ
ไป
มีใครไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
จริงไปดูป้ายก่อนไป
เฮ้ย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 ใครอะมีเงี้ยนี่ออกไปดิทักทายดิทักทายดิ ทักทายทักทาย
มันชอบ
เขียนเขียน เขียนทักทายดิทักทายทักทายเหรอทักทายทักทายเขาทักทายเขา เขียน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  มัน
ยูฟังยู
เขียนดิ เขียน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 ดิเขียนดิ วันหุ่นนก ไปเปิดเพลงแล้วไปด้วยกัน ไอสัตว์ปิดวิทยุแม่งเกะกะ
ขวา ขวา สวย
เฮ้ยตี 4เว้ยใช่ป่ะเฮ้ยเอาว่ะโคตรไอบีแม่งมาแล้วนำทางเลย
ไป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 เหมือนเดิมไปไปไม่เหมือนเดิม
มองหน้าหาพ่อเหรอ
ไป ลอง เนี่ย
ใครโทรมา
มีใครไหมครับไม่มี
ใครโทร
ไม่ต้อง รอ
ทางไหน
ซ้าย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไม่เนียนนะเราอ่ะ อันแน่มึงใครมาจากรถกูปะขวา
ใคร
ขวา
ใคร
มึงใครมึงใครกูถามเลยมึงใคร
ใคร
ไอ้เหี้ยใครมึงใครมึงใคร โอ้ยทำไม
ไม่มี
มันต้องมีผีขึ้นรถเราสิ ต้องขับช้าๆเว้ยเผื่อมันมีตัวอะไรมาสะกิดรถกูลึกรถกูคว่ำ
ยังไง
น่า
ไปฟังดู
กูว่าแล้วไอ้เฮีย
ฟังดูฟังดู ขวา ขวา
จบเกมป่ะจบเกมป่ะ ไปด่วน
เย้ เฮ้ เช้าแล้วเช้า
เฮ้ย
เช้าไม่เหี้ยอะไรสัก
เออใช้ว่าเฮียได้สัตว์ ขับตรง ตรงเลยกูตรงเลย ไอ้บีดูด้านหลังดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
ในใจ กูเลี้ยวขวา
ไม่
ไม่ตัวอะไรไม่รู้ ว้ายว้าย ว้าย โอ้ยเหี้ยโอ้ยบางจากพี่มาแล้ว ใจเย็นๆค่อยๆขับ กูเลยไม่แน่ใจละ
โอ้
เฮ้ย เอาอะ เย้ เอาเว้ยเหี้ยจบเกมเฉย ไอ้เหี้ยนึกว่าจะแน่ ไอ้บีม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้กูแปลว่าผีเปรตแน่นอนเลยตอนนั้นนะที่กูแบบขับตรงดิ่งอะแล้วกูเลี้ยวขวาเลย เฮ้ยเหี้ยโคตรเท่เลย
สุดท้ายจะแตก
เข้าปากกูเว้ย แง่ เห็นมีอะไรบินขึ้น